สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม เมื่อเวลา 13 นาฬิกา วันที่ 12 พฤศจิกายน 2558 นายอัสมิรี แวเด็ง นายกเทศมนตรีตำบลกะลุวอเหนือ พร้อมด้วย นายกามารูเดน อูเซ็ง รองนายกเทศมนตรีตำบลกะลุวอเหนือ นายณัฐศักดิ์ จันทโรจน์วงศ์ ปลัด Thesbantambon Kaluwonuea และคณะ Thesbantambon Kaluwonuea ได้ร่วมกิจกรรมโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนบ้านบางมะนาว บ้านบางมะนาว หมู่ 1 ตำบลกะลุวอเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส โดยมี นายสมหวัง เรืองเพ็ง นายอำเภอเมืองนราธิวาส เป็นประธานในพิธี ซึ่งประกอบด้วยคณะหัวหน้าส่วนราชการอำเภอ ปลัดอำเภอ เจ้าหน้าที่อำเภอ ลูกจ้างอำเภอ กศน. อำเภอ บัณฑิตอาสาอำเภอเมือง เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เจ้าหน้าที่ทหาร ชก.33 นราธิวาส ได้บริการแจกจ่ายยาและตรวจสุขภาพให้กับประชาชน และได้ร่วมกันมอบถุงยังชีพแก่ผู้สูงอายุและคนพิการจากอำเภอเมืองนราธิวาส จำนวน 15 ถุง และ Thesbantambon Kaluwonuea สนับสนุนถุงยังชีพจำนวน 15 ถุง มอบให้ผู้สูงอายุและคนพิการ จากนายอำเภอเมืองนราธิวาส และนายกเทศมนตรีตำบลกะลุวอเหนือ รายงานโดยทีมข่าว Thesbantambon Kaluwonuea
มอบอุปกรณ์กีฬา